สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวหรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง รายงานเศรษฐกิจอาเซียนตามการคาดการณ์ของ IMF ในปี 2028 ปี 2028 ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ตามการคาดการณ์จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ โดยเฉพาะใน 3 ประเทศหลักที่มีแนวโน้มเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างโดดเด่น ได้แก่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และไทย จากข้อมูลของ IMF อินโดนีเซียยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำทางเศรษฐกิจในภูมิภาค ด้วย GDP ที่คาดว่าจะสูงถึง 2.09 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2028 ซึ่งมากกว่าประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยที่ช่วยให้เศรษฐกิจอินโดนีเซีย เติบโตอย่างต่อเนื่องมาจากประชากรที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีที่เข้มแข็งขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ฟิลิปปินส์ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าจับตามอง ด้วยการคาดการณ์ GDP ที่จะสูงถึง 698.51 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขยับขึ้นมาเป็นอันดับสองของภูมิภาค สิ่งที่ผลักดันให้เศรษฐกิจฟิลิปปินส์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มาจากการพัฒนาในภาคเทคโนโลยี และการเติบโตของภาคบริการ รวมถึงการมีประชากรวัยแรงงานสูง ที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี ประเทศไทยในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่ง คาดว่าในปี 2028 จะมี GDP อยู่ที่ 682.68 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และเป็นอันดับที่ 3 ของอาเซียน การขยายตัวของเศรษฐกิจไทยจะได้รับแรงสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ทั้งภาคการผลิตการท่องเที่ยว และการค้าระหว่างประเทศ นอกจากนี้การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีดิจิทัล ก็จะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้น อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังต้องเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก เช่นการแข่งขันที่เข้มข้นจากประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค การฟื้นตัวหลังจากผลกระทบจากโรคระบาด และความจำเป็นในการพัฒนานวัตกรรม และความยั่งยืน เพื่อรองรับการเติบโตในระยะยาว การคาดการณ์เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2028 ได้สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสและความท้าทายที่แต่ละประเทศต้องเผชิญ อินโดนีเซียยังคงครองตำแหน่งเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ ขณะที่ฟิลิปปินส์และไทยตามมาติดๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของภูมิภาคที่แข็งแกร่ง ประเทศไทยเองแม้จะต้องเผชิญกับการแข่งขันและปัญหาภายในหลายประการ แต่การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก อาจทำให้ไทยยังคงเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่มีศักยภาพของอาเซียนในอนาคต หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณโรดริโก ได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดูตัวเลข GDP รวม จะเห็นชัดเจนว่าประเทศที่มีประชากรมากย่อมมี GDP ที่สูงกว่า แต่ถ้าคำนวณ GDP ต่อหัวแล้ว สิงคโปร์จะอยู่ในอันดับต้นๆ เพราะมีประชากรน้อย แต่มีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณฟานเบาจาง ได้กล่าวว่า ฟิลิปปินส์มีอะไรพิเศษ พวกเขามักได้รับการประเมินค่าเครดิตสูงเกินไปเสมอ แต่พวกเขาไม่เคยเจริญรุ่งเรืองอย่างที่คาดการไว้ มาเลเซียและประเทศไทยเป็นคู่แข่งสองคนที่เวียดนามควรแข่งขันด้วย แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้เติบโตมากนักมาหลายปี แต่พวกเขาก็เป็นหนึ่งในโรงงานการผลิตที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเลเซียถึงประชากรจะไม่ใหญ่ แต่พวกเขามีกระบวนการในการได้รับกฎหมายในการลงทุนได้เป็นระยะเวลานาน และมีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนามากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมระดับสูง และนี่จะเป็นประเทศต่อไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะได้รับการพัฒนา ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณมาร์ติเนส ได้กล่าวว่า ดีใจที่เห็นฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นอันดับสอง นี่แหละผลจากการเติบโตของธุรกิจเทคโนโลยี และการส่งออกแรงงานไปต่างประเทศ ที่สำคัญเรายังมีศักยภาพอีกเยอะ ขอแค่รัฐบาลอย่ามัวแต่ทะเลาะกันก็พอ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณอากีล่า ได้กล่าวว่า เห็นตัวเลขนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลย อินโดนีเซียเรากำลังมาถูกทางทั้งเรื่องพลังงานสะอาด และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ถ้าไม่เจอโควิดทำให้สะดุดไปก่อนหน้านี้ พวกเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อีก ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณเลกวางดง ได้กล่าวเอาไว้ว่า เวียดนามลงไปอยู่อันดับ 4 ไม่เข้าใจเลย เรามีการเติบโตทางการค้าและเทคโนโลยีมาโดยตลอด หรือว่าแค่ GDP ยังไม่สะท้อนพัฒนาการที่เกิดขึ้นจริง ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณซูเรนบิน ได้กล่าว อินโดอันดับเรามาแรงเหมือนเคย เพราะเรามีประชากรเยอะสุดในอาเซียน แต่ก็อย่าลืมว่าความเหลื่อมล้ำยังมีเยอะนะ แค่ GDP สูงไม่ได้แปลว่าคนส่วนใหญ่จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณฮัสมีบินราฮิม ได้กล่าวว่า ที่มาเลเซียมีการเมืองวุ่นวายที่ยังคงเป็นปัญหาหลักที่ทำให้เราตกอันดับแบบนี้ ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาไปไกลกันหมดแล้ว รัฐบาลควรโฟกัสกับการพัฒนาประเทศให้มากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากคุณเลกวางดง ได้กล่าว อาเซียนกำลังเติบโตแบบนี้คือเรื่องดี แต่ถ้าเราไม่พัฒนานวัตกรรมและดึงดูดนักลงทุน เวียดนามก็จะตามหลังไปเรื่อยๆ และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ จากคุณบินตีซากาเรีย ได้กล่าวเอาไว้ว่า มาเลเซียเคยเป็นประเทศที่คนมองว่ากำลังพัฒนาเร็วมาก แต่ดูตอนนี้สิ เหมือนทุกอย่างหยุดไปหมด ทั้งการเมืองก็ไม่เสถียร แล้วสังคมยังมีปัญหาเรื่องเชื้อชาติศาสนาอีก ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายจากการแข่งขัน กับประเทศอื่นๆในภูมิภาค และการปรับตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจโลกหลังผลกระทบจากโรคระบาด โอกาสของประเทศไทยในการเติบโตระยะยาว ขึ้นอยู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาความยั่งยืน จะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต หากผมแปลมาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ